สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับสวัสดี FC น้องอิงสวัสดี FC บัตโจนะครับ วันนี้ก็อัปเดต อาการป่วยของน้องอิงนะครับน้องอิงออกโพสต์ กลางดึกนะครับ ก็บอกว่าหายแล้วนะครับพร้อมสู้งานนะครับดูหน้าตาน้องก็สดใสนะครับ FC ก็เตรียม ไปให้กำลังใจกันได้นะครับที่ตลาด กู๊ดฟู้ดนะครับ ที่แหลมฉบัง ชลบุรีนะครับ ตลาดกู๊ดฟู้ดนะครับก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ วันนี้นะครับดูหน้าตาน้องก็สดใสขึ้นนะครับบอกกับพ่อโจว่าหนูหายแล้วนะครับ พร้อมสู้ก็รอดูอาการ ว่าจะมีไข้อีกหรือเปล่านะครับสำหรับ เมื่อคืนนะครับที่น้องออกมาโพสต์ ขอบคุณ FC ที่มาให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับ ก็คอยติดตามชมผลงานของน้องได้นะครับ ก็เมื่อคืนก็คนก็เยอะเหมือนกันนะครับที่ ไม่มีน้องอิงป่วยนะครับเพราะ บอสโจก็ขึ้นเวทีกับ คณะหมอลำสาวน้อยเพชรเพลง ผู้คนก็เยอะเช่นเคยนะครับก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ ที่ตลาด กู๊ดฟู้ดนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ Channel นะครับ ไปติดตาม และให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งได้นะครับกับ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาครับการเจ็บการป่วยนะครับ ก็สู้ๆหายไวๆนะครับ ขอบคุณครับ
เอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่ ผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจพ้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นทักอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน